ถ้าบุญคือความสุขใจ บาปก็จะต้องเป็นความทุกข์ใจอย่างแน่นอน เราก็เลยมาคิดดู ว่าเราท่านทั้งหลาย เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่บนบรรทัดฐานในความทุกข์ ก็เหมือนกับเราตกนรกทั้งเป็น ด้วยผลของวิบากกรรม ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ นั่นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเอาไว้ในพระธรรมคำสอนในแนวทางการประพฤติปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ พระองค์ทรงมองเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้น ทรงมองเห็นคนแก่ คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะ จนเป็นแรงบันดาลใจให้พระองค์เนี่ย เสาะแสวงหาวิธีที่จะดับทุกข์ ทุกข์ในที่นี้คืออะไรทุกข์ที่นี้เนี่ยทุกข์คือการเกิด การเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป ในนิยามของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าทำอย่างไรเราจึงจะไม่กลับมาเกิดอีก เราไม่อยากแก่เราไม่อยากเจ็บเราไม่อยากตาย ซึ่งเป็นวัฏฏะสงสาร ที่ บรรดาคนทั้งหลายข้ามได้ยาก ซึ่งเราทำได้ยาก เพราะฉะนั้นหนทางการประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ มีอยู่เยอะแยะมากมาย บางคนใช้ชีวิตบนบรรทัดฐานของความทุกข์บางคนใช้ชีวิตบนบรรทัดฐานของความสุข หรือบางคนใช้ชีวิตบนบรรทัดฐานที่ไม่สนโลก ไม่สนใจใยดีอะไรเลยไม่ยินดีในทุกข์ไม่ยินดีในสุข ไม่ได้หมายความว่าบรรลุนะ แต่ไม่สนใจใยดี ไม่ได้คิดหาวิธีที่จะดับทุกข์ไม่มีความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นผู้ยินดีในทุกข์ ยินดีที่จะจมปลักอยู่กับชีวิตแบบนี้จมปลักอยู่กับชีวิตที่จะต้องทุกข์ร่ำไป ซึ่งบทบทหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ในส่วนของการทำวิปัสสนากรรมฐาน ก็คือการสมาธิ ทำสมาธิสำรวมจิตให้ว่าง นั่นคือความสุขอันเกิดขึ้นจากความสงบ เพราะเมื่อใดที่มีความสงบเกิดขึ้นเมื่อนั้นก็จะเกิดความสุขขึ้นมา ใจที่ไม่ต้องคิดใจที่ไม่ต้องห่วงใจที่ไม่ต้องพะวงใจที่ไม่ต้องสรรหาทุกสิ่งอย่างมันว่างเปล่า นั่นคือความทุกข์อย่างแน่นอน หมดไปเลยคุณโยม ความทุกข์มันหมดไปอย่างแน่นอนเลย เพราะถ้าเราว่างแล้ว เราไม่ต้องคิดเลยเพราะคนส่วนมากเราคิดแล้วเราทุกข์เพราะเราทุกข์เพราะความคิดของเรา เรามักที่จะคิดไปต่างๆนานา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ทำไมเราไม่คิดใช้ชีวิตของเราให้มันว่างเปล่าบ้าง สิ่งไหนที่เราควรวางบ้างสิ่งไหนที่เราควรปลงบ้าง สิ่งไหนที่เราพอที่จะทำให้มันเกิดความสุขได้ในชีวิต เราก็ทำเสียเถอะ อย่ามัวรอวันนี้อย่ามัวรอพรุ่งนี้ อย่าไปรอเดือนนั้นอย่าไปรอปีนี้ สิ่งไหนทำได้ทำก่อน ทำได้ก่อนสุขก่อน ทำได้เร็วสุขเร็ว นะครับทุกท่านทุกคน ก็ฝากให้คิดพิจารณา ก็ขอเจริญพร